หลง หลงเอ้ย เอ้า มันเป็นยังไง ฮะ เออ เออ ใกล้คลอดแล้วยัง ฮะ ใกล้คลอดแล้วยัง จะได้รับขวัญหลานถูกไหม แม่ละกลุ้มใจกับหลงจริงๆเลย แถวนี้ก็ไม่มีแมวผู้นะลูกนะ งั้นไปท้องมาได้ยังไง หึ ช่างไปสรรหาผู้ชายมาจากไหน ฮะ ถึงปีหรือยังนะ อายุน่ะ ท้องอีกแล้ว โอ้ย ไม่รักนวลสงวนตัวเลย เนี่ย หัวนมชี้แล้วน่ะ ใกล้แล้ว ช่างไปสรรหาผู้ชาย นิสัย คลอดเสร็จน่ะ ทำหมันเลยนะทีเนี้ย มีลูกก็ไม่ใช่เลี้ยง มีลูกแล้วก็ให้แม่โพเลี้ยง นมเต่งตึงนะ เออ ฉันว่าแกแหละ <laughs> รู้เรื่องไหมน่ะ หืม บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย